สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับ กันตนา น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่เสนอ นาทีฉุกเฉิน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอิ่มสะดวกที่7-Eleven
เฮ้ย อ้าวน้องมาชนรถพี่ทำไมอะลอตเตอรี่ผมให้ป้าถือไว้เลยป้าอย่าหนีผมไปนะถ้าป้าหนีผมไปผมเอาป้าตายเลยนะ
น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ มนทาวงศ์วรรณวัฒน์วัย 68 ปีพักอาศัยอยู่ในซอยลาดพร้าววังหิน 66 เธอตั้งใจออกจากบ้านเพื่อแวะไปเยี่ยมเยียนพี่ชายที่โชคชัย 4
ฮัลโหล เนี่ยมาถึงแล้วเนี่ยซอย นี่เขาบอกอยู่ในซอยนี้ใช่ไหม เนี่ยก็หาบ้านที่จะซื้ออยู่เนี่ยเฮ้ยวันนี้เจอคุณป้าแถวนี้แล้วว่ะแค่นี้ก่อนนะคุณป้าครับเฮ้ยแค่นี้ก่อนนะ คุณป้าครับรบกวนถามหน่อยครับคุณป้าอยู่ในซอยนี้ใช่ไหมครับ
ได้จ้ะ
พอดีผมกับผู้จัดการธนาคารนะครับกำลังมาหาซื้อบ้านแถวนี้นะครับ ผมเป็นรองผู้จัดการแล้วก็นี่ผู้จัดการผมครับคุณป้าพอจะแนะนำบ้านแถวนี้ได้บ้างไหมครับ
อ๋อรู้สึกจะมีขายนะเห็นเขาคุยว่าจะมีขายอยู่หลังหนึ่ง
โอ้เยี่ยมเลย
เดินเข้าไปดูสิคะ
เขาถามว่าป้า ในซอยนี้มีบ้านขายเหรอเขาว่างี้ฉันบอกก็มีเขาไปประกาศไว้มีขายอยู่หลังหนึ่งถัดบ้านฉันไปเนี่ย
ผมก็ไม่ใช่คนแถวนี้ซะด้วยครับไม่คุ้นเคยพื้นที่เลยคุณป้าไปกับผมแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ก็ได้ก็ได้
โอเคงั้นเชิญเลยคุณป้าขอบคุณมากเลยครับ
นั่งไปกับผมแป๊บเดียวนะเขาว่างี้แล้วฉันก็เลยนั่งไปกับมัน
แล้วป้ารู้จักกับเจ้าของบ้านหรือเปล่าครับ
ไม่รู้จักหรอกจ้ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงบ้านหลังเนี้ยที่เขาบอกขายน้องนี่หลังนี้หลังเนี้ย
อ๋อเหรอครับ
จ้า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 
มันได้แต่มองแต่มันไม่ได้จอดรถนะ
หนูไม่สนใจเหรอลูก
ยังไม่ถูกใจเลยอะป้ายังพอมีหลังอื่นแนะนำอีกบ้างไหมครับ
อ๋อไม่มีหรอกมีหลังนี้หลังเดียวที่รู้
ผ่านไปแล้วมันก็กลับรถมาแล้วมันก็มาจอดตรงปากซอยเนี่ย
เมื่อยังไม่ถูกใจบ้านชายแปลกหน้าจึงพาเธอกลับมาที่จุดเดิม
พอจอดเสร็จแล้วฉันก็ลงแล้วพอฉันลงเสร็จมันก็บอกป้าป้าอย่าเพิ่งไป
ป้ายังพอรู้จักบ้านแถวนี้อีกบ้างหรือเปล่าครับผมมาปวดหัวกุ้มใจกับผู้จัดการผมจริงๆเลยเขาอยากซื้อบ้านให้ลูกสาวอะครับ
เออป้ามีธุระป้าร้อนด้วย
โอ้ใช่อากาศมันร้อนมากเลยป้าอย่างนี้เชิญไปนั่งคุยในรถกันดีกว่าสักครู่นะครับป้าแป๊บนึงนั่งเข้าไปนั่งคุยในรถกันก่อนดีกว่านะครับครับผม
อ๋อ ได้ได้
เอาเชิญครับเชิญครับ
คำร้องขอของชายแปลกหน้าได้ผล
ป้าพอรู้ไหมบ้านหลังนั้นน่ะเขาขายเท่าไหร่
อ๋อไม่รู้หรอกป้าก็ไม่รู้จักเจ้าของบ้านนะคะป้ารู้แต่ว่าเขาจะขายบ้าน
อ๋อเหรอ
จ้าลูก เฮ้ย
อ้าวน้องมาชนรถพี่ทำไมอ่ะ
ผู้ชายก็เรียกฝักมือมาแล้วมันก็บอกให้เข้ามาในรถมาคุยกัน
ไม่ระวังมันชนรถพี่ได้ยังไง แล้วนั่นถุงอะไรเล็ก
ลอตเตอรี่เขาว่าซื้อของเลยป่ะเงินไม่พอเลยเอาลอตเตอรี่มาให้แทน
ซื้อของไปแล้วไม่มีเงินให้เขาเลยให้ลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง มาดูแล้วมันเอ๊ะนี่
มันก็ถูกได้ท้าย3ตัวเนี่ย
ไหนไหนป้าลองหยิบที่ตรวจลอตเตอรี่ตรงหลังเบาะของผม ลองมาตรวจดูสิครับป้า
เดี๋ยว
และสิ่งที่มนทาไม่คาดคิดกว่านั้นก็คือเลขลอตเตอรี่ที่ถือในมือถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกจริงๆก็ดูกันว่ามันถูก
โอ้โหไอ้น้องนี่โชคดีใหญ่แล้วเนี่ยจะรวยใหญ่แล้วเนี่ยโอ้ย
จริงเหรอป้าหนูจะได้เงินปู่บ้านให้แม่
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะไปขึ้นเงินยังไงบัตรต่างด้าวมีหรือเปล่าเนี่ยขึ้นไปขึ้นเงินอย่างนี้ถูกจับนะเนี่ย
ไม่มีอะไม่มีเลย
เอางี้ ถ้าพี่ซื้อลอตเตอรี่ใบนี้เก็บเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวพวกพี่จะไปขึ้นเงินเองพี่ขอราคาที่1,500,000น้องเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไร
เอาหนูจะเอาเงินปู่บ้านให้แม่
ฉันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ใช่ไหมขอป้าช่วยมาหน่อยนะอะไร
เราคนละ500,000ผม500,000ป้า500,000ผู้จัดการผม500,000ถ้าป้าสงสารเด็กมัน
ฉันก็สงสารเด็กฉันก็เลยบอกงั้นนะเอาที่บ้านกันแล้วกันจะได้เอาเงินไปสร้างบ้านให้พ่อแม่มันอยู่
ป้าเป็นสมุดบัญชีนะ แต่ป้าต้องสัญญากับพวกผมก่อนนะ ว่าป้าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังถ้าเกิดว่าป้าพูดให้ใครฟังเนี่ยขอให้ป้ามีอันเป็นไป
สาบานด้วยกันนะว่าให้เรื่องเสร็จซะก่อนแล้วถึงค่อยพูดอะไรทั้งเนี้ย
หลังจากนัดแนะแล้วมนทาจึงกลับมาเอาสมุดบัญชีที่บ้าน
แม่มาเอาอะไรนะ แล้วแม่จะไปไหนนะครับ
ผู้เป็นลูกชายจะรู้ความจริงหรือไม่และมนทาจะรอดพ้นกลอุบายได้อย่างไรติดตามต่อช่วงหน้า มนทากลับมาที่บ้านเพื่อมาเอาสมุดบัญชีตามที่ได้นัดแนะไว้กับชายแปลกหน้า
แม่มาเอาอะไรนะ แล้วแม่จะไปไหนนะครับ
ไปธุระจ้ะ
แล้วฉันก็มาเอาลูกชายฉันก็ ถามว่าแม่มาเอาอะไรอ่ะ ฉันก็โกหกมันว่าไม่มีอะไรใช่ไหม
อ้าวไงครับป้าเรียบร้อยไหมครับ
ผู้เป็นลูกชายไม่รู้ว่ามนทากำลังจะไปถอนเงินจำนวน 470,000 บาทที่มีอยู่ในบัญชีทั้งหมดออกมาเพื่อจะไปช่วยซื้อลอตเตอรี่ของหญิงต่างด้าว
พอเบิกเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วก็นั่งรถมันมา
มาให้ผมเลยฮะครับผมนะเดี๋ยวรวบรวมเงินของผมและของผู้จัดการแล้วเดี๋ยวจะได้ให้น้องเขาทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับ
เอาเงินกันไป มันไม่นับนะไม่นับ
โอเคเอาน้องนี่เงินเดี๋ยวเอาลอตเตอรี่มาให้พี่เลย นะป้านี่ลอตเตอรี่อยู่ที่ผมแล้วนะครับป้าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเงินด้วยกันนะครับโอเคครับ
พอผ่านสี่แยกวังหินไปอ่ะอีเด็กคนนี้เขาดันร้องขึ้นมา
โอ้ยหิวข้าวจังเลยไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยอะ
อ้าวเหรอ ป้าลงมาซื้ออะไรให้น้องมันกินหน่อยสิครับสงสารมันอ่ะเนี่ยสงสัยคงไม่ได้กินข้าวมาหิวเอาแต่เอางี้ป้าเอาลอตเตอรี่ไปเลยนะครับผมลอตเตอรี่ผมให้ป้าถือไว้เลยนะครับผมป้าอย่าหนีผมไปนะถ้าป้าหนีผมไปผมเอาป้าตายเลยนะ
บอกโอ้ยเรื่องพวกนี้ฉันไม่เอาหรอกของใครก็เอาไปเถอะฉันก็ว่างี้ช่วยเด็กมากันแล้วกันว่างี้ก็เอาลอตเตอรี่มาให้ฉันลอตเตอรี่เนี่ยฉันยังกำอยู่อย่างนี้อยู่เลย
เมื่อออกจากร้านสะดวกซื้อ มนทาถึงรู้ว่าเธอเสียท่าถูกหลอกเข้าให้แล้ว
แล้วฉันเอ๊ะใจฉันก็มาดูลอตเตอรี่
ฮะ อ้าวมันไม่ใช่เลขนี้นี่นะเมื่อกี้เนี่ย อาย
มันก็ ชาไปเลยมันคล้ายๆว่ามันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่แล้ว มันก็เสียใจอ่ะเสียดายนั่นเพราะว่าเงินก้อนนี้แล้วว่าเราจะไว้รักษาตัวทุกวันนี้ฉันก็เป็นโรคที่ว่าเป็นความดันเส้นเอ็นสมองอักเสบ ต้องฝังเข็มทุกเดือนน่ะ
1 เดือนต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ตามจับ 18 มงกุฎแสบรายนี้ได้ และพบว่าเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายราย
กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้ปลอมใบลอตเตอรี่ เป็นลักษณะของการปลอมแปลงใบตรวจปลอมให้ตรงกับใบลอตเตอรี่จริง คือกลุ่มผู้ต้องหานี่มีลอตเตอรี่จริง2ใบ
หากคุณพบเจอพฤติกรรมแบบนี้ต้องระวังให้ดี และหากมีเบาะแสของคนร้ายที่ยังหลบหนีอยู่แจ้งตำรวจได้ทันทีครับ หากคุณมีเรื่องราวเตือนภัย ติดต่อมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ หรือทางนาทีฉุกเฉินแฟนเพจ นาทีฉุกเฉิน